แบบนี้ก็เหมือนกับเป็นวิกฤตของพิษณุโลกถูกไหมครับ ถูกไหมครับ แต่มองอีกมุมหนึ่งเราต้องถอดโจทย์ให้ได้ว่าเราจะ ทำการค้าเราจะอยู่กับแม่สอดอย่างไร เขาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเราไม่ได้เป็น เรายังจะดันส่งเสริมการทำอุตสาหกรรมในพื้นที่พิษณุโลกอยู่หรือเปล่า เขาจะมาไหมในเมื่อถ้าไปทำที่แม่สอด ได้ลดภาษีได้ลดค่าไฟ ได้แรงงานได้โน่นได้นี่ตามสิทธิพิเศษของ เขตเศรษฐกิจพิเศษรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นพิษณุโลกก็ต้องมาคิดแล้วว่า เราจะเสิร์ฟอะไรให้แม่สอดบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมจะเรียนท่านเลยนะครับอันนี้ผมพูดเชิงมหภาคก่อน ยืนยันได้ว่าไม่มีรถไฟ จากนครสวรรค์วิ่งตรงไปแม่สอดนะครับ ถนนและรถไฟจะวิ่งจากภาคกลางและทุกที่เข้ามาที่พิษณุโลกก่อน แล้วค่อยเลี้ยวไปแม่สอดครับ รถไฟเอาท่านไม่ดีใจเหรอเนี่ย โอ้ผมเกือบตายนะเรื่องนี้ เป็นคำถามแรกที่ผมไปพบผู้ใหญ่แล้วผมถามว่ารถไฟมันจะวิ่งจากนครสวรรค์ไปแม่สอดได้ไหม ถ้ามันบายพาสไปได้ ผมอาจจะขอย้ายไปเป็นผู้ว่านครสวรรค์รอบนี้แหละครับ มันก็จบกันใช่ไหมครับแต่ขณะนี้ก็ได้รับคำยืนยัน ว่าไม่มีรถไฟจาก นครสวรรค์ไปที่แม่สอด มาพิษณุโลกแล้วเลี้ยวซ้าย เมื่อมันเลี้ยวซ้ายแบบนี้เราก็ถอดโจทย์ว่าเราจะเสิร์ฟอะไรได้ ให้กับเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้น อันนี้ผมก็เล่าให้ท่านฟังในภาพใหญ่ๆนะครับ พิษณุโลกขณะนี้ผมพูดเสมอว่าเป็นสาวแรกรุ่นถ้าเปรียบดวงอาทิตย์เขาเรียกว่า ซันไรส์ ก็คือประมาณเก้านาฬิกาสิบนาฬิกา กำลังแรกรุ่น กำลังจะเป็นดวงอาทิตย์กลางหัวเลย ท่านก็รู้ดีจากตัวเลขของราคาที่ดินที่มันเพิ่มสูงขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้ มันก็มีโจทย์ต้องตอบถามตอบกันว่า ท่านรู้ไหมว่า วิกฤตมันก็จะมากับความเติบโตของท่าน ผมไม่ได้พูดเรื่องขยะเรื่องน้ำเสียเรื่องชุมชนสลัมนะครับพี่เฟื่องฟ้านั่งอยู่ พี่เฟื่องฟ้าครับ ผมไม่ได้พูดปัญหาสังคมนะครับ วิกฤตที่มากับความเติบโตของพิษณุโลกใครๆก็รู้ว่าพิษณุโลกเติบโต ดูราคาที่ดินที่มันลดขึ้นไปที่มันเพิ่มขึ้นไป ดูอสังหาริมทรัพย์ที่มันเติบโตขึ้นไป ใครๆก็รู้ ว่ามันจะโตแต่ผมเรียนท่านไว้ก่อนว่า โอกาสที่กำลังมาแบบนี้นะครับ มันมีวิกฤตอยู่ คืออะไรท่านตอบได้ไหม ใครตอบได้ผมจะให้เสื้อแฟนผู้ว่าอีกตัวหนึ่ง แต่ในที่นี้เอาไปใส่นอนนะ ใส่ทำสวนก็ได้ คือเมื่อเขารู้ว่าท่านกำลังจะโตขาใหญ่ก็จะต้องมา นึกออกไหมครับ เร็วๆนี้ก็ได้ข่าวว่ามีทุนใหญ่มาซื้อกิจการบ้านเรา รีโนเวท แล้วท่านเตรียมตัวนะครับ ท่านเจอแน่ เร็วๆนี้เราก็พบว่ามีขาใหญ่มาสร้างคอนโด อีกหน่อยเขาก็สร้างหมู่บ้านทางราบ ทางดิ่งทางราบ เขาสร้างแน่ เพราะทางดิ่งเขาขายไปหมดแล้วนี่ ที่นี่พิษณุโลกกำลังโต เอาแล้วผู้ว่ามาพูดอย่างนี้ ก็มันเรื่องจริงนะครับ ขาใหญ่นี่เขามาแน่ พิษณุโลกอยู่ในสายตาของเขา ผมพูดแบบนี้ท่านก็เห็นว่าเป็นวิกฤตอีกแล้วใช่ไหมครับ วิกฤตอีกแล้วใช่ไหมครับ มันก็ไม่แน่เสมอไป ถ้าเราเรียนรู้ที่จะร่วมงานกับเขาในฐานะเจ้าถิ่น นุชฟังดีๆนะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะร่วมงานกับเขาในฐานะเจ้าถิ่น ระหว่างที่เขาเข้ามาลงทุนกระแทกกับเรา กับเราร่วมมือกับเขา นั่นหนึ่ง สองเรารวมตัวกัน หรืออะไรต่างๆ ผมถามเถอะครับว่าเราจะสู้เขายังไง ท่านดูที่ดินเซ็นทรัลเมื่อวานก่อนผมไปเซ็นทรัล ผมกลับตอนสามทุ่มพี่ธนาครับ ผมไม่ได้นอกลู่นอกทางนะครับ ผมมองดูที่ดินผืนนั้น โอ้โห มันเงินเท่าไหร่ แล้วท่านทราบไหมครับว่าเงินที่มันบ่ามาอย่างเงี้ย ไอ้ทุนที่มันมีเงินแบบเนี้ย เราพ่อค้าเราก็ดูรู้ว่าเซ็นทรัลน่ะ ถ้าเอาวันต่อวันเนี่ย เขาคุ้มไม่คุ้มเนี่ยเรามองกันออก เดือนต่อเดือนตอนเนี้ย คุ้มไม่คุ้มเราดูกันออกนะครับ แต่ว่าเขาไม่สะทกสะท้าน เขาเอาเงินเขามาซื้อให้ดูเลย ที่แปลงเนี่ย กี่ร้อยไร่ก็ไม่รู้ เป็นร้อยไร่ ริมถนนด้วย แล้วเขาก็ทำอย่างนี้เกือบทุกจังหวัด โรบินสันขยาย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  ปีละสิบสาขาสิบสาขา เงินทุนที่มันมากับพวกทุนใหญ่แบบเนี้ย มันมหาศาล เราจะไหวไหม เราจะสู้เขาไหวไหม ตรงนี้ก็เรียกว่า ถ้าบอกว่าพิษณุโลกเติบโต อย่าเพิ่งดีใจนะครับ ท่านจะเจอแล้วครับ สิ่งที่เรียกว่า ตีนครับ ตีนมา